بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการตะซียะห์ในหลักการอิสลาม ตะซียะห์ก็คือการปลอบใจผู้ที่ ได้รับความทุกโศกเช่นมีสามีจากไปหรือภรรยาจากไป มีคนหนึ่งคนใดเป็นคนที่เขารักพ่อแม่ลูก นะเมื่อมีการเสียชีวิตก็ให้เราไปตะซียะห์ ก็คือไปแสดงการปลอบใจให้กับ ญาติ นะให้มีความอดทนให้มีความ ยอมรับใน สิ่งที่เราได้กำหนดแล้วก็ขอดุอา ให้กับเขาและขอดุอาให้ผู้ตาย ซึ่งก็เป็นการกระทำหรือเป็นงานที่ส่งเสริมให้กระทำนะครับ อันนี้เรียกว่าซุนนะห์เป็นซุนนะห์มุสตะฮับบะห์ซึ่งท่านนบีก็ได้เคย นะสอนไว้ โดยการไปตาซียะห์กับ ชาวสหาบะห์ของท่าน เมื่อได้รับ ความทุกข์เศร้าหรือภัยพิบัติ โดยท่านนบีได้กล่าวว่ามันอัซซามุซาบันฟะละฮูมิสลุอัจริฮิ ใครที่ไปแสดงความ ปลอบใจ ให้กับผู้ที่ได้รับความทุกข์นั้นเขาก็จะได้ ผลบุญเหมือนกับผู้ที่ถูกปลอบใจ นะครับอันนี้ก็ เป็นหะดีษนะครับ แล้วก็มีคำพูดคำปลอบใจอย่างเช่นบอกอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เราได้เป็นศิษย์ของอัลลอฮ์เราต้องกลับไปหาทุกคน ก็ทำให้เขาได้ผ่อนคลายว่าเดี๋ยวก็ต้องไปกันหมดแล้วแหละนะ อันหนึ่งหรือจะใช้สำนวนว่าอะซอมัลลอฮุอัจรกะ วะอะฮซะนะอะซาอะกะวะฆอฟะรลิมัยติกะ ก็คือขอให้อัลลอฮ์ได้ให้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่แก่ท่าน ขอให้การ ปลอบใจท่านเป็นที่สวยงาม และขอให้อภัยโทษ ต่อ คนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วของท่านด้วย หรือใช้สำนวนรอฮิมะฮุลลอฮ์วะฆอฟะรละฮู วะอัลฮะมะกุมุลลอฮุซับรวะซิลวาน ขอให้เราได้เมตตาเขา ให้อภัยโทษกับเขาแล้วก็ขอให้พวกท่านได้มีความ อดทนมีความมั่นคงนะครับ มารยาท ในการตะดียะห์ก็คือ การ ตะดียะห์ของเราจะต้องเป็นด้วยความอิคลาสความสัตย์จริง ดูในตะกัลลุฟนะไม่มีการเสแสร้ง หรือทำอะไรที่มันเกินไป ในขณะเดียวกันอาดาบนะก็คือลายายูส รอฟอัสซาติบิลบุกะ คือไม่อนุญาตให้ร้องไห้ด้วยเสียงดังๆออกมา เอาเป็นอิติรอดอะลากอฎออิลละหรือไม่เชื่อ ปฏิเสธในสิ่งที่เราได้กำหนดไว้ นะไปพูดจา ทำไมอย่างงู้นทำไมอัลลอฮ์อย่างนี้นะ ก็ทำให้ มีการไม่พอใจ นอกจากนั้นลาตุกอมะดะมะก็คือจะต้องไม่มีการ เอาอาหาร ให้กับญาติของผู้ตายเนี่ยจะเลี้ยงอาหาร แต่ว่าส่งเสริมให้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนั้นทำอาหาร มาเลี้ยงกับญาติผู้ตายอย่างหะดีษ ของท่านนบีที่กล่าวว่าอิสนาอูลิอาลียะฟาริตอามัน ฟะกัดอาตาฮุมายุชกิลฮุม ท่านทั้งหลายจงทำอาหารให้กับครอบครัวของยะฟัรเถิด เพราะนั้นเขาได้ประสบกับสิ่งที่มัน ยุ่งยากวุ่นวายนะในการที่จะมาทำอาหารก็คือให้ คนข้างๆได้ทำ แต่บ้านเราตรงกันข้าม ไปถึงมาโต๊ะตายแชร์ตายก็ เจ้าของบ้านล้มงัวเชือดเลี้ยงแขกมันก็สวนทางกัน จริงๆนั้นเพื่อนบ้านต้องนำมาเลี้ยงนะครับ ลายุฮัดดิดุ ลิตะซียะฮ์วักตุมุอัยยัน คือไม่มีการกำหนดการปลอบใจตะซียะห์เนี่ย ว่าจะกี่วัน ลากินันอัฟดอนอันตะกูนะกับลดัฟเอาบะดะฮูบิกอลีล แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือให้เราไปตะซียะห์ก่อน ที่จะฝังก็คือเมื่อเราทราบข่าวแล้วไปที่บ้านนะเราก็ไปแสดง ความเสียใจหรือหลังจากฝังไปแล้วนะเราก็ยังไป ตะซียะห์เขาได้อยู่ สำหรับ เป้าหมายนะครับ การ ให้เราได้ตะซียะห์เนี่ยก็คือ สร้างความสัมพันธ์นะครับระหว่างมุสลิม ให้กำลังใจกับผู้สูญเสียเพราะคนสูญเสียเนี่ยโอ้โหเสียเมียเสียสามีไปนี่มัน เหมือนว่าขาดเลยนะคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ก็เราต้องให้กำลังใจ เตือน ต้องไปเตือนเขาว่าให้รำลึกถึงความตายว่าเนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบนะเป็นกำหนดของอัลลอฮ์ แล้วก็ให้เราอดทนการอดทนของเรานั้นก็อัลลอฮ์ก็จะให้บุญผลบุญแก่เรา อย่าไปร้องไห้ตีโหดตีขวาตีผายนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของตะซียะห์นะครับ ซึ่งเราก็ เป็น เป็นสุนนะที่เราให้กระทำ บางคนตะซียะห์เนี่ยไม่ เสียใจมากๆก็ให้เงินไปคนละพันสองพันก็ทำให้ ญาติผู้ตายได้คลายทุกข์ได้ก็ก็สามารถทำได้ด้วยการปลอบใจด้วยกับ เงินทองหรือทรัพย์สินนะครับ ครับก็อินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับวัลลอฮุวะลีตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์